พ่อครัว พ่อครัว วันนี้ทำอะไรกิน
ผัดมาม่า
ผัดมาม่าอีกแล้ว ผัดอย่างอื่นไม่เป็นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เสร็จแล้ว
ใส่ผักปะ
ไม่ใส่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสูตรของต้นตระกูล
โอ้โห <laughs> สูตรต้นตระกูล <laughs> ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย สูตรต้นตระกูลเลยเหรอ โอ้โห เป็นยังไงเนาะสูตรต้นตระกูลเนี่ยฮะ ไหนดูดิ สูตรต้นตระกูล อือหือ มีถึงขั้นสูตรต้นตระกูลเลยนะ ขนาดแม่เจ้าเนี่ย เกิดก่อนเจ้ายังไม่รู้จักเลยเนี่ย สูตรต้นตระกูลเป็นไงเนี่ย หืม ทำไมไฟมันอ่อนแท้ล่ะ อันนี้คือไม่เคยสอนเขาเนาะ ไม่เคยสอนเขานะคะทุกคน คือให้เขาทำ เดี๋ยวดิ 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 โอ้โห จะรีบใส่ไปไหน
ต้องใส่เลย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อันนี้คือปรุงที่ไข่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อ๋อ
บรรพบุรุษสอนมา
โอ้โห เกิดทันบรรพบุรุษด้วยเหรอ ฮะ เกิดทันบรรพบุรุษด้วยเหรอ ฮะ คิม อื้อหือ โอ้โห จะได้กินดีไหมเนาะวันเนี้ย
เนี่ยคล้ายๆหมู
อื้อหือ ใส่อะไร ใส่อะไร โอ้โห จะหมดแล้วเหรอ มีอีกปะ อันนี้ซีอิ๊วใช่ไหม ซีอิ๊วขาวเนาะ ใช่ปะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ใส่อะไรอีก
หอย
อ๋อ หอยเนี่ย ซอสหอย อื้อหือ อื้อหือ เป็นไง เอาหลบไป โอ้ ไม่ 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 จะได้กินดีไหมเนี่ยวันเนี้ย หืม
อย่างนี้แหละสูตรต้นตำรับ
อื้อหือ ต้นตำรับอะไร
บรรพบุรุษสอนไว้
โอ้โห <laughs> ถามว่าเกิดทันบรรพบุรุษได้เลยฮะ
ไม่
เออ แล้วไปเอาสูตรบรรพบุรุษมาจากไหน
เขาฝันมา
ฮะ โอ้โห ขนาดนั้นเลย เอาไม่แล้ว ไหนชิมดิ ชิมดิ รสชาติเป็นไง เอาเร็วๆเร็วๆไม่ต้องเปิดไฟมากดิ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากดิ
ไม่ได้บรรพบุรุษสอนไว้
อื้อหือ
ไฟต้องคงที่
อ๋อไฟต้องคงที่ อ๋อนี่บรรพบุรุษมาเข้าฝันบอกสูตรโดยเฉพาะเลยใช่ไหม ฮะ เขาเรียกสูตรอะไรมาม่ายาจกใช่ป่ะแบบเนี้ย <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อ้าวสูตรอะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยอันเนี้ย มาม่ามีชื่อป่ะ
มาม่ามาม่า
มาม่ามาม่า โอ้ยฉันคิดได้เนาะ